I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมควานไก่ครับรายงานตัวนะครับ ผมวันนี้ เราจะมาอัปเดตนะครับ บ้าน พังบัวขาวนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องแอนนี่ วันนี้นะครับ ผมรู้สึก ดีใจมากๆนะครับที่ พี่น้อง เอฟ ซี ชาว เอฟ ซี ของเรานะครับ ร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนนะครับ ทำให้ พังบัวขาวมีที่หลับที่นอนมีที่อยู่อย่าง เฮ้ยสวยงามนะครับ เห็นแล้วชื่นใจ <laughs> นะครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ บ้านของน้องบัวขาวนะครับเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออนะครับเต้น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  สวยไหมครับผมสวยไหม นะครับ ใช้เวลา ก่อสร้างสามวันเต็มๆนะครับผม เออ สวยนะครับพี่น้องครับผมมาตรฐานนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านคุณยาย เอฟ ซี คุณน้า เอฟ ซี และก็ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารัก ทุกท่านนะครับที่สนับสนุน ทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ของพังบัวขาวนะครับ เป็นช้างตกงานนะครับอีกหนึ่งเชือกนะครับที่ นะครับลำบากนะครับ วันนี้ผมควานผมควานไก่ ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงนะครับคือว่าต้อง ดีใจมากๆนะครับ นี่นะครับก็เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมาบอกพี่น้องนะครับว่า วันพรุ่งนี้นะครับ ทางควานของน้องพังบัวขาวนะครับ จะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้พังบัวขาวนะครับผม นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นพิธีขึ้นนะครับ
พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าด้วย
เวลาเก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น หรือภาษาบ้านเฮาเอ่นว่าเก้าโมงเก้าโมงนะครับผม
เก้าโมงครับ
เก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้านะครับผม
ผู้นี้เบาไทยบแข็งแรงได้ครับเบาไป
พรุ่งนี้นะครับพอติดตามนะครับควานไก่จะอัปเดตนะครับเป็นพิธีขึ้น บ้านน้องบัวขาวนะครับเออนะครับผมสวยงามนะครับ ใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ <laughs> ไปดูกันนะครับผม โอ้เป็นจังได้
ดินมาลงแล้วนี่สองรถ
เอาดินทรายมาลงอย่างนี้เลยเนาะ
ดินทรายมาไถนาดิ
สุดยอดครับสุดยอดนี่ดินทรายครับ
ข้างล่างเป็นดินเหนียวดิ
ดินทรายสามคันรถนะครับผมอัดให้น้องเลยนะครับเพื่อเพื่อที่พื้นพื้นมันจะได้นุ่มๆนะครับให้น้องนอนสบายยืนสบายนะครับ สุดยอดครับสุดยอด ตอนนี้ลุงควานกำลัง ปรับพื้นที่นะครับที่จะเตรียมพร้อมขึ้นบ้านใหม่ให้ทางบัวขาวพรุ่งนี้นะครับผม โอ้สุดยอดครับผม
คอยติดตามดูบัวขาวพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ติดตามนะครับพิธีขึ้นนะครับพร้อมที่พร้อมบัวขาวนะครับจะจะมา
เขาจะขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่นะครับพรุ่งนี้ติดตามนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นะครับพรุ่งนี้ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม ใหญ่ใหญ่เวอร์วังมากนะครับ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ก็ต้องดีใจกับพังบัวขาวนะครับอืม ที่มีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านคอยสนับสนุนช่วยเหลือเอ่อทำให้ชีวิตของพังบัวขาวนะครับ เอ่อมีชีวิตการไปอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผมตอนนี้ลุงควานเรากำลังขมักเขม้นนะครับในการ <laughs> เคลียร์พื้นที่นะครับเออเอาทรายมาลงแล้วก็ปรับพื้นที่ให้เสมอนะครับ
เพื่อ เพื่อเขาคนเดียว
เออ
บัวขาว
ทำทุกวันนี้เพื่อเธอคนเดียวนะบัวขาว <laughs> นะครับเออ เดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับปรับพื้นที่ช่วงปรับพื้นที่นี่นะผม เฮ้ยเฮ้ยผูกผูกไหนลุงผูกผูกสร้างอะไรหมดไหนมึงนี่บอก
ข้ามเลย
กลาง
ตรงนี้แหละ
เราจะให้น้องน้องยืนอยู่ประมาณตรงนี้นะครับอืม
กลางลง กลางนี่แหละ
ช่วงนี้นะครับ
ต้น
พังบัวขาวเป็นช้างที่แสนรู้แล้วก็
ตรงนี้
เรียบร้อยด้วยนะครับไม่เล่นเสาไม่เล่นอะไรนะครับผม อืม สุดยอดครับสุดยอด ใช้เวลาก่อสร้างแค่สามวันเองนะครับเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมอยู่ได้นะครับ
ถ้าเราถ้าว่าปฏิพายุก็ พายุมานี่ นอนทั้งคนนอนทั้งสร้างนั่นแหละ ไอ้นี่ได้คนนอนอยู่ได้นี่เนาะ
เอาออกไปนี่แล้วนั่งต้นนั่ง
นั่งนอนเบิ่งมันสบายดิ
นอนเบิ่งสบาย
ฝ่ามันได้สบายเลย ต้อง
ถ้าว่ามีลูกนะบัวขาวมีลูกนะล้อมไปนี่ไปนี่ไปนี่
ล้อมเลย
ครับผม ที่เราทำลักษณะอย่างนี้นะครับก็เพื่อที่เวลาน้องบัวขาวนะครับเผื่อบัวขาวนะครับได้ทายาทนะครับหรือว่าบัวขาวได้ลูกมานะครับเราก็จะทำคอกนะครับไปนี่ไปนี่ครับสบาย ที่เราเลือกทำแบบนี้นะครับเสาหกต้นแล้วก็สไตล์หลังคาโมเดิร์นนะครับเรียกเป็นภาษาอินทรีโมเดิร์น หรือว่าภาษาลาวก็หมาแงนหมาแงนครับ <laughs> นี่นะครับ เอ่อเพื่อที่ว่า เราจะได้ต่อเติมมาข้างหน้า เผื่อเผื่อวันข้างหน้าเรามีงบนะครับเเราจะต่อเติมมาข้างหน้า นะครับ เอ่อทำให้กว้างขวางกว่าเดิมนะครับผมเออ นะครับด้านข้างแล้วก็ ด้านข้างก็ต่อไปได้ครับเราทำเผื่อเผื่อต่อด้านข้างนะครับ ต่อด้านข้างออกไปอีกนะครับ ได้กว้างนะครับ นะครับ ก็คือจะประมาณนี้นะครับเรา เราทำเผื่อเผื่อ เหตุการณ์ล่วงหน้าสถานการณ์ล่วงหน้านะครับอ่า เผื่อต่อออกมาเผื่อต่อออกข้างนะครับทำให้กว้างขึ้นนะครับเผื่อบัวขาวมีทายาทต่อไปมีลูกต่อไปก็ จะได้สบายนะครับ ที่เราเลือกเสาปูนนี้ก็คือว่า มันยังไงล่ะเสาเสาไม้มันหาไม่ได้ครับหายาก เราก็ต้องเอาเสาปูนแต่ว่าดีหน่อยที่พังบัวขาวเราเป็นช้างที่นิสัยดีไม่เล่นเสาไม่เล่นอะไรนะครับ ก็ง่ายไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็สุดยอดครับถือว่าใหญ่ครับผม ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนทำให้ชีวิตกันไปอยู่ดีขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ผมในฐานะควานไก่ ดีใจมากๆนะครับผม ที่ไม่คิดว่า น้องบัวขาวจะได้มี บ้านสวยๆแบบนี้นะครับ <laughs> โอ้โห สวยครับรับลมสบายรับทั้งลมรับทั้งแดดรับทั้งฝน <laughs>
อ่าฝากฝากบอกบุญ พี่พี่ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ก็ฝากเป็นสะพานบุญพี่น้อง เอฟ ซี นะครับซึ่งพรุ่งนี้นะครับ ทางพ่อควานแม่ควานของบัวขาวจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่บ้านหลังสวยนะครับให้พังบัวขาวนะครับ พรุ่งนี้นะครับเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เก้าโมงนะครับเก้าโมงเช้านะครับ เป็นพิธีขึ้น เป็นพิธีโบราณของ บ้านเรานะครับที่ทำสืบๆกันมานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวควานแล้วก็ช้างนะครับเพื่อจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ก็กดกระดิ่งติ้งตองติ้งตองติ้งตองให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมควานไก่ แล้วก็ ลุงโปะนะครับบ๊ายบายครับ
บายครับ